ผมมีกำไรจากการขายยาเสพติดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่าสามแสนใช่ครับก็มีหมดทุกอย่างแล้วผมผมขาดความสุขในชีวิต
บอมเคยเป็นอดีตพ่อค้ายาเสพติด ผ่านการติดคุกมาแล้วสองครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยข้อหาเดิม คือค้ายาเสพติด
ผมผมจมไม่ลง เมื่อก่อนกูเคยใช้เงินวันละสองหมื่นได้สบายๆที่ผมผมมีรถ คูเป้ผมมี ผมมีทุกอย่างที่วัยรุ่นไม่มีนะพี่นะ พอวันหนึ่งเข้าไปหมดแล้วออกมาเราก็อยากกลับมามีเหมือนเหมือนเมื่อก่อนอยากให้เป็นที่ยอมรับในกลุ่มเพื่อนฝูง
แม้เงินจากการค้ายาเสพติด กว่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือน จะทำให้บอมมีทุกอย่าง แต่ก็ไม่สามารถทดแทนชีวิตครอบครัว และเวลาที่ได้อยู่กับลูกสาวที่เสียไปได้
เวลาลูกจะมาหาเรานะพี่นะ ต้องแอบมา คือต้องต้องแอบมาหาเราอะ คือ ผมไม่สามารถไปรับลูกที่บ้านได้ ผมไม่สามารถจะซื้อของกินเดินเข้าไปแบบคนปกติทั่วไปไม่ได้ผมขาดตรงนี้ใช่ครับมันก็เลยต้องเติมเติมไอ้ความสุขตรงนี้โดยการที่ ขายให้เยอะขึ้นใช้เงินใช้เงินซื้อความสุขนะพี่นะ
ประเทศไทยมีอัตราผู้ต้องขัง ติดหนึ่งในสิบของโลก และกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ต้องขังเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด โดยอ้างอิงจากรายงานของผู้ต้องขังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กำแพงในจิตใจเขาอะคือความพร้อมของเขาเองในการก้าวข้ามความผิดพลาดในอดีตเนี้ยการที่เขาจะยอมให้โอกาสให้กำลังใจตัวเองบางคนยังรู้สึกว่าที่ครอบครัวยังไม่ยอมรับ บางคนยังรู้สึกว่าเขาเองยังเป็นภาระของของครอบครัวตั้งแต่เขาติดอยู่ในเรือนจำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความความรู้สึกของการเป็นภาระของสังคม
นั่นทำให้ ชลทิศเชื่อว่านี่คือสาเหตุที่ประเทศไทยมีอัตราการกระทำความผิดซ้ำสูงมาก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ต้องขัง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นผู้กระทำความผิดซ้ำ
ถามว่ามันไม่เกี่ยวกับเราในสังคมไหมเราก็คงตอบไม่ได้ว่าไม่เกี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเขาคือพลเมือง เอ่อที่ร่วมอยู่ในชุมชนที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเอ็มคิดว่าถ้าเราสามารถลดการกระทำผิดซ้ำได้มันก็คือเป็นการเพิ่มความปลอดภัยในสังคมเนาะ
กิ่งการวงสุภาหรือปอยเคยติดคุกในคดีค้ายาเสพติด นานกว่าสิบปีและตอนนี้ถูกพักโทษมาแล้วสองปี
พอเราบอกว่าเราเคยเป็นผู้ต้องขังเป็นเป็นผู้ คือเพิ่ง เพิ่งพ้นโทษออกมาอย่างเงี้ยค่ะ พอบอกไปปุ๊บสายตาเขาก็เปลี่ยนไป ความรู้สึกเรารู้สึกได้เลยว่าเขาไม่เหมือนเดิมกับเราอย่างเงี้ยค่ะ น้อยใจที่ว่า เออ เราอยาก เรากลับตัวแล้ว เราอยากจะมายืนในสังคมเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ย เขาก็ยังไม่ได้เปิดใจกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ปอยทำงานขายเครื่องดื่มในโรงอาหารของสถาบันเพื่อการยุติธรรม และด้วยความช่วยเหลือจากโครงการตั้งต้นดี ที่สอนทักษะอาชีพให้กับผู้พ้นโทษเพื่อลดการกระทำผิดซ้ำ
อิสรภาพอ่ะมันสำคัญมาก เงินมัน เงินมันซื้อไม่ได้นะคะ มีเงินแค่ไหนมันก็ซื้ออิสรภาพไม่ได้ตอนนั้นน่ะ คือมันสำคัญยิ่งกว่า กว่าเงินทองอีก คือการที่เรามีชีวิตอยู่ข้างนอกแล้วแบบว่าเรามีอิสรภาพ เราไม่ต้องถูกอยู่ในกฎเกณฑ์ ถูกขัง ถูกบังคับ เนี่ยมันคือมันที่มันมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้ว มันสำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว
นอกจากกำแพงเรือนจำแล้ว ยังมีกำแพงที่สูงกว่านั่นคือ กำแพงในใจคน
คือเขาบอกว่าเหมือนกำแพงเรือนจำอะค่ะ ถ้าเราปลดล็อกกำแพงเรือนจำได้มันเหมือนเป็นกุญแจดอกที่หนึ่งเนาะ เปิดแล้วให้เขาเดินออกมา แต่กุญแจดอกที่สองซึ่งเป็นกุญแจที่ท้าทายที่สุดเลยคือทำยังไงให้สังคมอะยอมเปิดประตูเราให้คนเหล่านี้กลับไปได้จริงๆ
โหพี่คำว่าโอกาสของผมตอนที่อยู่ในเรือนจำแม่งไม่มีเลย ผมไม่มีคำว่าโอกาสเลย ผมผมผมไม่เคยรู้สึกกับคำนี้เลยและไม่เคยอินกับคำว่าโอกาสเลย แต่พอวันหนึ่งเราออกมาแล้ว วันนี้เรายืนอยู่ในจุดที่ผมไม่สามารถหันกลับไปและเห็นรอยเท้าตัวเองได้แล้วนะพี่นะคำว่าโอกาสแม่งสำคัญมากกับผม
อยากให้เขามองลึกๆค่ะ ว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวตนของเราที่เราทำ ทำไม่ดี จริงๆมันก็มีเหตุผลจำเป็นในแต่ละคนที่เขาทำในสิ่งที่ไม่ดี อยากให้ทุกคนมองลึกๆและสัมผัสเขาก่อน ก่อนที่จะตัดสินอะไรว่าเขาเคยผ่านอะไรมาค่ะ เราขอโอกาสคืนในสังคมมั่ง เราอาจจะผิดพลาดทุกคนเราต้องมีผิดพลาดอะค่ะ ก็อยากให้เขามองและให้โอกาสเรา